Again through all the pain. It's easy for now, but I, I still feel the same. Yeah, I still feel the same.
สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ วันนี้พี่อ้อยจะมา ผัดฉ่าสปาเกตตี้นะคะ ใส่ปลาเค็มนะคะ กระเทียมโทนนะคะ หั่นเป็นแว่นๆเนาะ ปลาเค็มนะคะ ปลาเค็มเจนะคะ ไม่หั่นใหญ่นะคะ เพราะว่าต้องการให้รสชาติเขาซึมเข้าเนื้อเนาะ แล้วก็ใส่ไม่เยอะด้วย ผัดแค่จานเดียวนะคะ สปาค่ะ ปรุงรสด้วยซอสฝาเหลืองนะคะ ใส่ใบโหระพาเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปตักใส่จานกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ผัดฉ่าสปาเกตตี้ปลาเค็มนะคะ วันนี้ทำผัดฉ่าเนาะ มาทานด้วยกันค่ะ ผัดฉ่านี้นะคะก็พี่อ้อยก็ใช้เป็นปลาเค็มเจเนาะแล้วก็ใส่กระเทียม จะเป็นอาหารมังสวิรัตินะคะ เดี๋ยวจะว่าเออใส่ปลาเค็มเจแล้วทำไมถึงถึงถึงเป็นอาหารเจไม่ใช่นะคะพี่อ้อยวันนี้ทำเป็นมังสวิรัตินะคะเพราะว่าพี่อ้อยใส่กระเทียมเนาะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสั้นๆเนาะพี่อ้อยก็ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันนะคะ แล้วก็ฝากช่องหลานชายนะคะช่อง น้องซีไว้ด้วยนะคะพี่อ้อยลงคลิปหลานไว้ใต้ลิงก์อ่าคลิป <laughs> ลงลิงก์ไว้ใต้ใต้คลิปพี่อ้อยนะคะก็ฝากเข้าไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ มาค่ะมาทานด้วยกัน เช้านี้กับผัดขี้เมาสปา ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ